แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ช่อแฮเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลช่อแฮ โดยนายอดุลไหลทุ่ง นายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮ โดยพันตำรวจเอกทัตเทพเลิศลักษมีพันธ์ ผู้กำกับสภ.พระธาตุช่อแฮ และปกครองท้องที่ โดยนายอนันต์แดงชนะ กำนันตำบลช่อแฮ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกอง และพนักงานผู้เกี่ยวข้อง ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย และสมาชิกอปพรเทศบาลตำบลช่อแฮ ร่วมเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน เพื่ออำนวยความสะดวก ลดอุบัติเหตุทางถนน ครอบคลุมด้านคน รถถนน สิ่งแวดล้อม พร้อมคุมเข้มความปลอดภัยของยานพาหนะทุกประเภท และพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนนทุกๆรูปแบบ รวมถึงสอดรับกับแนวทางเฝ้าระวังและป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อให้ประชาชนเดินทางสุขใจแบบชีวิตวิถีใหม่ ณ บริเวณหน้าสำนักงานสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่จากนั้นพลตำรวจตรีชาคริตสวัสดี ผู้บังคับการภูธรจังหวัดแพร่ เดินทางมาตรวจเยี่ยม สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพันตำรวจเอกทัตเทพเลิศลักษมีพันธ์ผู้กำกับสภ.พระธาตุช่อแฮ พันตำรวจโทนพดลวัชรกิจโสพล สารวัตรปราบปรามสภ.พระธาตุช่อแฮ ร่วมกับเทศบาลตำบลช่อแฮ โดยนายอดุลไหลทุ่ง นายกเทศมนตรีตำบลช่อแฮ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับฝ่ายปกครองท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สอง ตำบลช่อแฮ รวมถึงสมาชิกอปพรเทศบาลตำบลช่อแฮ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำอยู่ศูนย์ในวันนี้ร่วมต้อนรับค่ะ
เอ่อความหมายที่มามอบมามาเยี่ยมนะครับแล้วก็เลยเอาของมาฝาก ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทั้งหมดเอาลง